สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ใน
เกมเด
เกม
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
รายการอะไรวะ
การอะไรวะ
เกมเกมเมอร์
เกมเมอร์เรานะ
เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยครับ
ที่ไหนกันเนี่ยครับ
อย่า
ไปเถอะครับ
ไปเถอะครับ
เรา
ไปครับ
เรื่องโบบักเนี่ยครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเกม
นี่เราอยู่ในเกม Slender Wolf นะ
คุณดีม
เราจะมาเริ่มต้นใหม่
ไม่ได้ยิน
เกมนั้น
ไม่ได้ยินเสียงไมค์ครับ
เต็มหน้าครับ
คุณนะผมไม่ได้ยิน
นะผมไม่ได้ยินเสียงคุณครับ
อ๋อแล้วครับ
เคยได้ยินละตอนนั้น part แรกเฮ้ยหมาป่านี่เราไม่รู้เรื่องกันนะว่าเราต้องไปตรงไหน
ไปตรงไหน
ครับผม
นี่เรามาเริ่มต้นใหม่
เรามาเริ่มต้นใหม่
ต้นใหม่
ต้นใหม่ไม่
ต้นใหม่ไม่ใช่ต้นไม้
คือเรา
วิ่งวิ่งรับต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
งงดิครับวิ่งรับต้นไม้
ไปเถอะครับก่อนที่คลิปมันจะยาวครับเราจะหาใบที่หนึ่ง
เฮ้ย บ้าน
ไหนครับ
เฮ้ย คุณว่าหมาป่ากับหมาบ้านไหนดุกว่ากันน่ะ
ผมว่ามาบ้าน
ว่ามาบ้านครับ
งั้นเราก็ต้องมาหาหมาบ้านครับ
ผมยังไม่เจอมา
ยังไม่เจอ
เอ้ยใบหนึ่งแล้วอะคุณอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยผมเหนื่อย
เฮ้ยผมเหนื่อยครับ
เราไปทางนี้ต่อครับ
คุณชอบเดิน
คุณชอบเดินวนนะ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณดี
ฮะ
เฮ้ยผม
เฮ้ย
พักบ้างดิ
พักว่างดิ
พักได้เหรอ
ฟังครับ
ไม่กลัวหมาเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
นู่นไงครับ
แล้วก็แจบวกนะครับ
วิ่ง
วิ่ง
อ๋อติดต้นไม้
โอเคครับ
เอฟ
เราจะมาทำรายการคนอวด
คนอวดผี
คนอวดหมา คนอวดหมา
ถูกต้องครับ
คนอวดหมา
พอเลยครับเรายังไม่เจอ
เรายังไม่เจอตัวเลยนะ
หรือว่า
หรือว่า
นี่เป็น
นี่เป็นพลังงานพลัง
อาจจะมีพลังงานก็เป็นได้
คุณดีม
คุณดีครับ
รอเลย
รอเลยครับ
เฮ้ยเจอกล่องครับอะบล็อกเต็มไปหมดเลย
ผมเหนื่อยครับเฮ้ย
เหนื่อยครับเฮ้ยลองดูดิ
เฮ้ยแสงมันแยงเข้าไปตามองนานาตาจะบอดไม่เดินรอ
เออรอ
โอ้กล่องมันโคตรใหญ่
เอากล่องมันโคตรใหญ่เลย
อ้าวทางตันครับ
เจอหมาทำไงครับ
เจอมาทำ
60อุ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนหมา
เฮ้ยจะโดน
โห
โอ้โห
อ้าว คุณไปไหนแล้ว
ไม่รู้ครับ
คุณ
ไม่รู้
อ้าวคุณหาย
คุณอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่ไหนครับ
อ้าว คุณมาที่เดิมนี่คุณตายยังอ่ะ
ยังครับ
ยังครับ
ผมอยู่ข้างกล่องครับ
อยู่ข้างกล่องครับ
รอเลยครับเดี๋ยวผม กล่องไหนอ่ะ
กล่องใหญ่ๆครับ วงแตกเลยทีเดียว
วงแตกเลย
แป๊บนึง คุณน้ำแข็ง8 บาทดิเนี่ย ไหนอะคุณในกล่องไหนอ่ะ
เฮ้ยผมเห็นคุณแล้ว
เฮ้ยผมเห็นคุณแล้ว
อ้าว เฮ้ยมาปากข้างหลัง
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้คุณอย่ามอง ไปไหนวะ
คุณอะปะ
ปะ
โอ้ย อยู่ไม่ได้ครับ
คนตูดลุกหมดแล้วครับท่านผู้ชม
คนตดลุกหมดแล้ว
มันอยู่ไม่ได้หรือการมีหลักฐาน ได้ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง ไหน
ภารกิจแรก
ภารกิจแรก
ล่อ
ล่อหมา
มาถึงนี่มันมาเล่นผมก่อนแล้ว
คุณพาผมแหกตาม
พาผมแม่
มือผมต้องวัดเมาส์อยู่
ผมต้องวัดหมอฟิว
คุณดูบนสุดของเขาแล้วอะไรมันแหลมๆอ่ะ
อะไรแหลม
แล้วแหละ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยคุณรอผมด้วย
เฮ้ยคุณรอผมด้วย
คุณเป็นขาเด็กเหรอครับ
ผมเป็นนักวิ่งมาราธอนครับ
นะครับนี่เราไม่ได้มาวิ่งแข่ง
ที่เราไม่ได้มา
เฮ้ยคุณหาย
หมามันไล่กัดผมอยู่
โอ้หมาตามผมครับ
โอ้มาตามผมครับ
คุณออกมาเพื่อนมาด้วย
คุณหลงมาเพื่อนมาด้วย
เหี้ยเดินมา
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
ใครวะ
ผมโดนนะ
ผมโดนนะ
กูโดนแล้วครับกูโดนแล้วครับ
เข้ามาเนี่ยอุ้ย
อะไรครับ
อะไรครับ
อยู่ไหนอ่ะ
คุณอยู่ไหนกลางภูเขาครับ
อยู่ไหนครับเขา
ในหุบเขาอะกลางอ่ะ
ไปเถอะรีบไปเถอะครับ
เดี๋ยวรีบไปเหรอ
มันอยู่อีกฝั่ง
เฮ้ยคุณรอผมด้วยดิ
พี่คุณรอผมด้วยดิ
ผม รอไม่ได้ครับ หมาชอบดักหน้า
ผมบอกแล้วครับหมาบ้านโหด
ผมบอกแล้วครับหมาบ้านโหดหมา
มา เฮ้ยเราผมด้วย
แต่เมื่อกี้
กูโดนวะอีกแล้ว
โดนวะอีกแล้ว
อุ้ยเห็นแล้วครับ ตาแดงๆ
ครับ
ตาแดงๆ
ตาแดง
ส่องนานๆ
อะไร
ๆกูสะดุ้งจนเมาส์
ตาจะบอด
จะต้องหมอประวัติจะหักแล้ว
ตวัดจะหักแล้วครับจะหลุดแล้วครับสาย คุณนับหมาตามผมมา
คุณรับหมาตาม
ผมไม่รู้ครับเห็นคุณวิ่ง วิ่งสะบัดตูดใหญ่ครับ
วงแตกกันเลยทีเดียว
เฮ้ย เจอแป๊บ
อะไร หมาสินะ
ๆนี่ไง
มันคืออะไร
คืออะไร
มันคือกระดาษ
แม่งเก็บเราวิ่ง
เก็บเราวิ่ง
วิ่งสิครับ
เฮ้ยผมเหนื่อย
หมาป่าแล้วครับ
เฮ้ยผมเหนื่อยว่ะ
เราอยู่ในป่าก็ต้องเจอหมาป่า
เปล่าครับเราอยู่ใน
บ้านก็
เปล่าครับเราอยู่
บ้านครับ
ต้องเจอ
บ้านครับ
ในบ้าน
คุณรอผมด้วยดิครับ
คุณรอผมด้วยดิครับ
แม่งหายไปแล้วครับทุกคน
ครับทุกคน
ไอ้คุณดี
ไอ้คุณดี
ไอ้ดีมรอด้วย
ไอ้ดี
ต่อหน้าต่อตา
โดนวากอ่ะ
ต่อตา
อุ้ย
คุณอยู่ไหนครับ
คุณอยู่ไหนครับ
เอาคุณไหน คุณนี่ข้างหลังนี่ อ้าว
อ๋อใครโดน
ใครโดน
<laughs> อุ้ยอุ้ย
อ้าวคุณโดนเหรอ
คุณโดนเหรอ
ไม่ได้โดนนะครับ มีไหวพริบ
มือกระตุกเนี่ย
มือกระตุกเนี่ย
ไม่ใช่ไหว
<laughs> เออกระตุก นี่สะบัดเลยอะผมเอา
ถึงกระตุกกันเลยทีเดียว
ตกกันเลยทีเดียว
เฮ้ยรอผมด้วยดิ
เฮ้ยรอผมด้วยดิ
ช่วยผมดูมั่งสิครับว่าตรงไหนมีกระ
คุณเราต้องรอผมครับ
คุณต้องรอผม
เราเริ่มต้นใหม่นะ
เราเริ่มต้นใหม่
การเริ่มต้นนะครับ โอ้โห มันมาเล่นผมก่อนซะแล้ว
ลองมาครับผมครับผมกำลังจะตาย
ผมครับผมกำลังจะตาย
ถึงก็วิ่งกันเลยที
วิ่งกันเลยทีเดียว
มันต้องเป็น step ครับวิ่งแล้วหยุด
มันต้องเป็น step ครับวิ่ง
โอ้ยกูโดนวาร์ป
โดนวาร์ป
คุณหมาป่าอยู่ทางนี้ เราก็ต้องไปทางนี้
เฮ้ยผมเหนื่อยว่ะคุณ
เฮ้ยผมเหนื่อยว่ะคุณ
อุ้ย เด้งเด้ง
อะไรอะไร
อะไร
อย่าไว้ใจดีกา ค้นพบพลังงาน
คนพบพลังงาน
คนพบ
แถวๆนี้
ตาแดง
พลังงานตาแดง
ผมไม่รู้มันเป็นเลเซอร์ไว้นะ
ๆมันคือหุ่นยนต์หมา อีผมโดนเต็มเลยอะ
ผมโดนเต็มแล้ว
มันมี3ตัว
อ้าว หมาบ้านเหรอ
หมาบ้านหมาป่าแล้วก็
หมาป่าหมาบ้าน
มาแล้วก็
หมาเขา
มาภูเขาครับ
หมาภูเขา หมามันชอบหอนบนภูเขาอ่ะ น่ะอู้ตาแดงๆอ่ะ
คุณรับมันตามผมอยู่ครับหรือเปล่า
คุณว่ามันตาม เปล่า
พัดหน้าเราจะมาเก็บเมนหมา เมน
ไอ้เหี้ยมันเก็บ
<laughs> เมนบน
คุณเก็บ
กระดาษ
กระดาษ
กระดาษที่ตูด
แม่งกดเป็นแดง
กดเป็นแดง
คุณรอผมด้วยดิ
ลองได้เลยครับ
เฮ้ยมันมีทางขึ้นเดินขึ้นไปด้วยเหรอ ทางมันแปลกๆนะมันเหมือนเราเดินขึ้นมา
ผมไม่รู้ว่าผมเล่น
เฮ้ยเจอกระดาษ เฮ้ยรถ ขับหนีแล้ว
ใช่รถ
ใช่
รถพัง
รถพังครับ
ล้อไม่มี
ล้อแม่ง
ทำยังไงอะคุณ
เดินต่อไป
ล้อหาย
ผมมือกด
ชิปอย่างเดียว
เอวิ่งดี
เอ
คลิปนี้น่าจะยาว
น่าจะยาว
แม่งคุณวิ่งมาราธอนง่ายเลย ไอ้คุณตัวผมเหนื่อย
แล้วผมเหนื่อยแล้ววะ
เจ็ด เจ็ด
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ตั้งแต่ที่เราดูเขาเล่นมานะยังไม่ถึงไปที่7ครับ
7ครับ
ตายก่อนเลยครับ
ก่อนเลยครับ
ใช่ครับอุ้ยติด ผี
อะไรครับ
ครับ
ลองดูหมาป่าเล่นนา ป่าเป็นพลังงาน เป็นได้
คุณครับรอ
คุณครับรอผมด้วย
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาครับ
ขวาครับ
ขวาเลยครับคุณมองขวาคุณนี่ครับ
ไม่มอง
ไม่มองครับ
เรารู้ว่าขวา
ขวาผม
สัตว์เลี้ยงคุณมาครับ คุณเลี้ยงก็ปล่อยอ่ะ เฮีย
ไม่เคย
ปล่อย
นี่คือการวิ่งแข่ง
การวิ่งแข่ง
แข่งกับหมาด้วย เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
มาเลยโห
เอาตายครับ
ตายครับ
เฮ้ยแพ้แล้วเหรอ
เฮ้ยแพ้แล้วเหรอครับ
อ้าว
อ้าว อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
จบแล้วเหรอ
เกม fail
เกม fail แล้วก็จบเพียงแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวเราต้องมาเอาคืน
เดี๋ยวตาหน้าเราจะมาคืนครับ
โอเคเราจะเรียก
สวัสดีครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชม
ขอบคุณที่รับชมครับ